เราจอดรถไว้ที่สถานีรถไฟแล้วเราก็นั่ง รถมอเตอร์ไซค์มา ยี่สิบ บาทนะ จริงแล้วขับเข้ามาในมหาลัยได้เลยนะ ที่จอดเพียบนะ เวลานะขณะนี้เวลาห้าโมงเย็นนะ งานเขามีตั้งแต่ สิบโมงไปจนถึง สี่ทุ่มเลยนะ มหิดลเกษตรแฟร์อยู่ที่มหาลัยมหิดลศาลายานครปฐมนะ มาดูโซนนี้โซนแรกเลยนะ โซนขายอาหาร ร้านค้าร้านอาหารคนเพียบ
น้ำเงาะสดน้ำลำไยสดไหมคะ หนึ่งแก้วสี่สิบบาทโปรสามแก้วร้อยค่ะได้หมดได้ทุกร้านเลยนะคะ เงาะสดลำไยสดใหม่ๆสดๆจากสวนเลยค่ะแวะชิมก่อนได้เลยค่ะ
น่าจะซื้อเทสลาให้มันขับมารับกู
คนเยอะมาก โซนร้านดัง ติ๊กต็อก นะ
อันนี้เผ็ดปกติแยกเครื่อง
ชิดชา จะเป็นร้านดังๆเหมือนงานใหญ่ๆนะ นี่ข้าวเกรียบเฮเดนะ
ร้านลูกชิ้นเงินล้านกรอบนอกนุ่มในไม้ละสามบาทไม้ละสามบาท
คนเยอะเหมือนกัน เออเนี่ยมีแล้วมีอยู่
นี่เป็นร้านปลาส้มนะ
ครับใหม่ร้อนๆเลย ใหญ่ๆร้อยเดียวเลยครับ เก่ารัดไหมครับพวกใหม่ๆร้อนๆเลย ใหญ่ๆร้อยเดียวเลยครับ เก่ารัดไหมครับพวกใหม่ๆร้อนๆเลย ใหญ่ๆร้อยเดียวเลยครับ เก่ารัดไหมครับพวกใหม่ๆร้อนๆเลย ใหญ่ๆร้อยเดียวเลยครับ
คนมหาศาลเนี่ย ร้านค้าของกินเพียบนะ สปาเกตตี้
เอาไหนดีคะสั่งจ้า
จะบอกว่าคนเยอะมาก <laughs> เปิดงานวันแรกนะ คนเพียบนะ
ไม่นี่ตอบรีชุดต้นช็อกโกแลตเจ๋งมากจริง แล้วไปโลกก็ไปหยิบครับ
ผ่านกิจกรรมที่ผสมผสานองค์ความรู้ด้านการเกษตร นวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน และการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมไว้ด้วยและบุหรี่ไฟฟ้า ขับขี่รถตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด สวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง และงดการใช้ความเร็วในพื้นที่มหาวิทยาลัย โปรดเอื้อเฟื้อแก่ผู้ข้ามถนนในทางข้าม โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพหมั่นตรวจสอบทรัพย์สินและสิ่งของมีค่าของท่านจอดรถ ผู้ที่นำรถยนต์ส่วนตัวมา สามารถนำรถเข้าจอดได้ที่ลานจอดรถเรือนไทยโซน E ลานจอดรถ ที สาม โซน เอส และลานจอดรถอาคารเจรจานวัตกรรมโซน จี สำหรับรถจักรยานยนต์ สามารถจอดได้ที่ลานจอดรถ ที ห้า โซน ซี และลานจอดรถ ที หนึ่ง โซน อี ทั้งนี้ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสื่อประชาสัมพันธ์จากช่องทางต่างๆของมหาวิทยาลัย กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินสังคมที่ยั่งยืนและสุขภาพที่ดีไปพร้อมกันที่งานมหิดลเกษตรแฟร์ มหาวิทยาลัยขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกท่าน
ร้านค้าเยอะมากๆนะ เยอะ มากๆจริงๆเลยนะ สองฝั่งนะที่เราถ่ายให้ดูอยู่นี่ฝั่งเดียว ก็ยังไม่จบเลยนะ ฝั่งซ้ายมือของเรานะ
สั่งได้จ้าต้มยำ ได้ค่ะ ถ่ายได้นะคะ ขอสวย
ไก่ทอดนะ ไก่ทอดนครนะ น่ากินมาก
ขายแล้วค่ะ ขายตั้งแต่เจ็ด
ไก่นะ เดี๋ยวไปที่ไก่เดี๋ยวก่อนซื้ออันนี้เสร็จก่อน เป็นแบงค์มาดิเก็บไว้ทอนพรุ่งนี้เนี่ยไม่มีเงินทอนนะ
คือแบบคนมหาศาลนะ ฝั่งตรงข้ามนะ ไส้กรอก สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบ เปาจี เกี๊ยวจีเปาจีนะ อืมขนมไทย แล้วทำน่ารักนะ มันฝรั่งทอดนะ โอ้ชีสชีสน่ากินมาก โอ้โหร้านเพียบเลยนะร้านดังๆจาก TikTok คนกันมาแบบแน่นๆสองฝั่งเลยนะ
เรียนนักศึกษาบุคลากรและผู้ใช้บริการภายในมหาวิทยาลัยมหิดลทุกท่านร่วมเรียน เราขอชวนทุกคนมาร่วมกลุ่มความรู้ดูแลโลกและดูแลสุขภาพกายใจ ผ่านกิจกรรมที่ผสมผสานองค์ความรู้ด้านการเกษตรนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนเพื่อให้การเยี่ยมชมงานของทุกท่านเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัย มหาวิทยา
ร้านนี้คิวเพียบ เป็นหมึก เป็นปลาหมึกทอดนะร้านนี้ ดูคิวนะ <laughs> ยาวๆนะ กุ้งแช่น้ำปลา เนื้อย่างนะ หมาล่า หมาล่านะ ร้านเห็ดย่าง เห็ดย่าง
แวะดูก่อนได้นะครับ
นะ น่ากิน เดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะพาเดินฝั่งขวามือของเราบ้างนะฝั่งซ้ายมือร้านเยอะแยะเลยนะฝั่งขวามือก็จะเป็นร้านฟุตทักนะ ร้านนี้เป็นร้านขายน้ำนะโกโก้ ประมาณคาเฟ่นะ ร้านไอติมนะ ไอติมไม่อ้วน เมนูเพียบ ส้มตำยำแซ่บนะเมนูเพียบเลย
ค่ะจัมโบ้เลยค่ะ
ชิมได้นะพี่ชิมฟรีครับของอร่อยจากปากใต้เลยครับ
รับประกันความสดนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยจ้า
คนเยอะมาก
สั่งได้เลยครับพี่ แก้วละห้าสิบเก้าบาทครับ
กว่าจะออกได้ <laughs> ร้านค้าเยอะมาก คนเยอะมาก พอกันเลยนะร้านค้าสองฝั่งน่ากินทั้งนั้นนะ แล้วคนก็เยอะมากๆด้วยนะ งานเขามีตั้งแต่สิบโมงไปจนถึงสี่ทุ่มเลยนะ อันนี้จะเป็นโซนของมีดนตรีแล้วก็มีนักศึกษาออกร้านนะ ออกร้านนักศึกษานะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการออกร้านนะ มาเดินดูได้เลยนะโซนด้านนี้นะ มีที่นั่งเล่นด้วยนะโซนนี้จะเป็นโซนขายของของบรรดานิสิตมมหิดลนะ ก็มาอุดหนุนน้องๆได้นะ โซนนี้จะขายทั่วๆไปนะ ริมถนนที่อยู่ตรงข้ามกับโซนกิจกรรมที่มีดนตรีนะ เป็นกิฟต์ช็อป เป็นเสื้อผ้า เล็กๆน้อยๆนะ ของกินจะอยู่โซนด้านในนะ ยาวๆไปเลยนะ ขายเยอะมาก นี่จะเป็นร้านขายขนมนำเข้านะ ร้านชาไทยร้านไมโลนะร้านไมโลนี้คิวยาวๆนะ
จริงหรือเปล่าคะทุกคนเข้ามาก่อนได้นะคะนี่คือ
น้ำส้มสั่งได้เลยจ้า
ไม่ใช่แค่ผีสิงนะคะทุกคนเป็นแค่การเรียนรู้และศึกษา
มาเที่ยวงานนี้นะจะมีรถ คันนี้นะ สายสีเขียวเนี่ยบริการฟรีนะใช้ใน มหาลัยนะคันนี้เขาจะวนทุกประตูเลยนะใครที่ จอดรถไว้แล้วเดินเมื่อยๆอยากจะเดินเที่ยวทั่วงานก็นั่งรถสายสีเขียวนี้ได้เลยไม่เสียค่าบริการนะตอนนี้เรานั่งมาตรงมาลงตรงประตูสี่นะ โซนประตูสี่ก็มีร้านขายของนะ มีรอบงานเลยนะ งานเกษตรแฟร์มหิดล ศาลายานะ เข้ามาทางประตูสี่ตรงนี้นะที่เราชี้ให้ดูเนี่ยนะก็จะเป็นเส้นที่มาจากเลี้ยวมาจากบรมนะ มาดูแผนผังจัดงานหน่อยนะมหิดลเกษตรแฟร์วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคม หกเก้า นะ รถบริการภายในมหาลัยถ้าเป็นสายสีเขียววันธรรมดามีตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสองทุ่มวนรอบมหาลัยนะบริการฟรีนะวันเสาร์อาทิตย์ก็ตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มสายสีแดงจะวิ่งวนตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มนะ ประตูสามเปิดตลอดเวลานะประตูหนึ่งห้าหกแปดปิดเวลาห้าทุ่มนะ แผนผังภายในบริเวณงานรอบมหาลัยเลยนะ เนี่ยเขาแบ่งเป็นหลายโซนเลยนะโซน เอ หนึ่ง ร้านค้า เอ สอง ร้านค้า โซน D ร้านค้า ร้านอาหารสวนสนุกโซน D ร้านค้าหน้าเวที โซน D เราเดินมาแล้วนะโซน C ร้านค้านักศึกษาอ่ะโซนร้านค้านักศึกษาเราเดินมาแล้วนะโซนต้นไม้เรานั่งรถผ่านนะโซนโอท็อปโซนสินค้าโรงงานนวัตกรรมประกวดสัตว์เลี้ยงจุดนั่งทานอาหารที่จอดรถยนต์ที่จอดมอเตอร์ไซค์ จุดบริการต่างๆรวมถึงเวทีนะ ครั้งแรกนะที่เรามาเดินในงานมหิดลเกษตรแฟร์ และครั้งแรกนะที่เราเข้ามาเดินอยู่ในมหาลัยมหิดลศาลายานะ ทุกครั้งถ้าเป็นงานเกษตรจะเป็นแบบที่กำแพงแสนหรือว่าที่บางเขนนะ เดี๋ยวเกษตรบางเขนนี่จะอยู่ประมาณ สิ้นเดือนนะสามสิบเอ็ดมกรานะ งานวันนี้วันแรกนะ สิบสี่ มกราคมนะ ไปจนถึง สิบแปด มกราคมนะ สองห้าหกเก้า นะ ปี หกเก้า งานมหิดลเกษตรแฟร์นะ จัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกเลยนะ สิบสี่ มกราคม หกเก้า นะ งานมีตั้งแต่ สิบโมงไปจนถึง สี่ทุ่มเลยนะ อยู่ที่มหิดลศาลายานะ รีวิวให้ดูนะ สำหรับสายช็อปนะ เราแนะนำให้มาเลยนะ ร้านค้าเยอะมากๆ ร้านดังร้านอร่อยมาเพียบนะ ที่จอดรถมีเยอะแยะนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ